ไปอีกหนึ่งนางเอกดังแล้วนะคะสำหรับแยมมทิราค่ะโบกมือลาช่องสามผันตัวเป็นนักแสดงอิสระรับงานได้ทุกช่องนะคะซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยเซอร์ไพรส์หนักมากเหมือนกันค่ะก็เรียกว่าเรื่องนี้นะคะก็สร้างความแปลกใจให้กับเหล่าบรรดาแฟนคลับของแยมนะคะหลังจากที่นางเอกวิกพระรามสี่ค่ะอย่างแยมมทิราเนี่ยได้ไปโผล่นะคะจับไมค์ร้องเพลงในรายการ The Wall Song ค่ะร้องเพลงข้ามกำแพงซึ่งเป็นนักร้องหลังกำแพงนะคะให้กับคู่พระนางเพื่อนซีอย่างสนยุคทรงไพศาลและวิววรรณรสสนธิชัยค่ะซึ่งงานนี้นะคะก็มีเซอร์ไพรส์ยิ่งไปกว่านั้นค่ะเมื่อแยมเองเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยในเรื่องของเส้นทางอาชีพในรายการเป็นที่แรกค่ะโดยแยมได้เปิดใจกลางรายการว่านี่คือการร้องเพลงในรายการครั้งแรกเลยตอนนี้เป็นนักแสดงฟรีแลนซ์เรียบร้อยแล้วร่วมงานได้กับทุกช่องสำหรับสาวแยมนะคะต้องบอกว่าเคยร่วมงานกับพระเอกสนยุคมาแล้วสองเรื่องด้วยกันค่ะซึ่งงานนี้นะคะหนุ่มสนเนี่ยก็ถึงกับต้องแซวแยมว่าแยมเนี่ยเขาเป็นเด็กปั้นของผมเองสร้างเสียงหัวเราะให้กับหลายๆคนเลยล่ะค่ะโดยสาวแยมนะคะก็ได้มีการมาโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความประมาณว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่เคยคิดไม่เคยฝันค่ะว่าวันหนึ่งจะมาจับไมค์ร้องเพลงออกรายการเป็นการออกจาก safe zone ตัวเองสุดๆเลยสนุกมากๆเลยต้องขอขอบคุณรายการมากๆนะคะที่ชวนหนูมาสนุกด้วยกันขอบคุณพี่ๆทั้งสองด้วยที่มาร้องเพลงด้วยกันค่ะซึ่งหลังจากโพสต์นี้ได้มีการเผยแพร่ออกไปนะคะเหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยอื้อหือต่างมาคอมเมนต์ชื่นชมนะคะแล้วก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นที่แยมมาเป็นนักแสดงอิสระหรือว่ามาเป็นฟรีแลนซ์แล้วนะคะยกตัวอย่างคอมเมนต์ค่ะอย่างคอมเมนต์นี้นะคะเขาบอกว่าเพิ่งผ่านงานช่องมาเองร้องได้ดีทีเดียวออกจาก safe zone อย่างสวยงามมากๆ move on จากเสียงพี่ไม่ได้เลยค่ะเสียงพี่แยมเนี่ยเพราะมากๆเลยรวมถึงมีการมาแสดงความยินดีกับแยมด้วยนะคะว่ายินดีกับน้องแยมด้วยนะคะเก่งขึ้นความมั่นใจมีมากขึ้นสวยขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นทุกๆวันนะคะก็ต้องยอมรับว่าทั้งสวยแล้วก็ร้องเพลงเพราะจริงๆค่ะ